กิจกรรมความเพียรมหาจากักรพรรดิยอดรวยครั้งที่61ประจำวันที่4มีนาคมพุทธศักราช2568สวัสดิ์ศิลารหัสเพียรห้าหนึ่งหครับบัดนี้เป็นวันที่4มีนาคมพุทธศักราชพุทธศักราช2568ันเป็นวันที่61ที่ข้าพเจ้านายสวัสดิ์ศิลาข้อซอยเทียงสวด สาธยายพระสูตรพระปรลิตนแมนต์ต่างๆถวายเป็นบุทธบูชาธรรมบูชาสังฆับ,บูชาและอริจและอาจริยบูชาแด่ครูบาอารย์ทั้งหลายของจิตของข้าพเจ้าจงกลังมันมีสติระลึกได้มีสมาธิเจอิญอัคครักพยัญชนะในบุตรอยมตอน่อน้ไม่เคน अन्त चकवारे सुभू अन्तरा गच्छन्तो देवता शतमङ्गुनीराश सा सुनन्तो सखमोकधां सखे कमे च रूपे शिरिशिखरतरे चन्तलिके विमाने Tiperate cakahame taruana kane ke hawatu mi kete puma cayan tuhu te waha salatala bisa me yakakan tapana muni wara Tathāgata, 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 Imina sakarena kutang api puja Imina sakarena tamang api puja Imina sakarena sangkang api puja Arahang sama sambuto bakawa Kutang pakawantang api watemi Sawakato pakawata tamu Tamang namasami Supati panno pakawato sa wakasangko sangkang namami. Namo tassa pakawato arahato sama samputassa. Namo tassa pakawato arahato sama samputassa. Nakmu tesa rahato arahato semasampu tesa Budang saranang gadjami temang saranang gadjami sanggang Saranang gadjami, dudiambi budang saranang gadjami dudiambi temang saranang gadjami dudiambi Sanggang saranang gacca,

Na timi saranangan jang sang kumi saranang warang, E tena sa jawat jena so timi hontu sapata. Iti piso pakawarang sama sambutu witja carana sampano, Sukato loka wituan utoro puri satama saratisata tewa manu pakawata. ธรรมโสสันทิฏฐิโกอการิโกเอหิปัสสิโกปนัยโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูยิเอติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาจิตังจตาริปุริสา โยคะเนตตปุริสสกะละเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุนะยโยปาหุนะโยธักขิณโยย่อนชะริกะระณิโยอนุตตังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บรตนสูตรยานิธาพุตานิสมาขตานิพุมานิวายานิวันตุริเกสเพพระพุทาสุมาณะพระวันตัวโทปิสกจาสุนันตุภาสิตังตัสมาติหิทิพุตานิสาเมธาสเพเมตังการุธามนุสยาปชายาทิวัจรถโตจารันติเย คาริ่งตัสมาหิเนระกถาปมัตตายังกินเจวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัาเทตธาคเตนะอิทัมปิพุทธะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิหุนโตยังวิราคังอมตังปณีตังยทธชชะคาสัพยมุนี สมาฮิโตนะเตนะทเมนะสมาธิจินจิธรรมปีธรรมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหูตัวยำพุทธเศรษฐปริวันนียสุจิงสมาธิมานันตานิกัญญยมาหูสมาธินาเตนะสมุนวิชเชีอิธรรมปีธรรมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหูตัว เยปุคาราอธาสตังปัสสทธาจตาริเอตานิยุขานิโหติเตถักขิเนยยสุขตาสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธามเปสังเขารตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสสวัติโหตุเยสุปยุตตามาสาทันเฮนันิกามิโนโคตมะสาสะนามิเตปฏิปตามะตังวิไคหะรธามุธานิปุทิงคุณชมานา อิทำเปีสังเขรตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิหัตุวยตินทะเขียวปเทวิงสิโตสิยาจตูพิวาเตเพิ่สัมปกรรมปโยตตูปมังสัปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสติอิทำเปีสังเขรตานังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิหัตุ เยอริยาสัจจานิวิภายันติคัมภิรปัญญาปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาริเตหุติพุสสะปมัตตาณเตภวังอธรรมมาทิยันติอิธรรมปิสังเขรตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหัวตัสหวัสสัทัสนะสัมปทายาตยาโสธรรมมาชหิตาภวันติสกยาทิถิวิกิจเจติเจกิต ชิตวิกิจิตชิตันจะศิลพะตังวาปียทัตติจินเจจจตูหะปเยหิจวิปมุตโตสัจพิธานานิอภพโภกาตงทิธรมปีสังเขรตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุจินจาปิโสกรมมังสโรติปะปังกายเยนะวจายุทาเจตสาวะภพภโวโสตสาปฏิชาธาญาภะปตาธิตาปทัสสาวุตตาทิธรมเปีย สังเกระตะนังปณิตังเยเตนะชาติเณสุวัตถิอนตุวนาปคุมเพยัาพุสิตะเกชิมานามาเสปะทามัสสมิงเขเมตถุปะมังธรรมวรังเทสยนิพานะคามิงประมังหิตายะอิตัมปีพุทธิระตะนังปณิตังเยเตนะชาติเณสุวัตถิอนตุวโรวรัญยูวรัตุวะราโร อนุตตรโอธรรมมัวรังะเทศยยธรรมปีพุทธิรัตนังปณิตังอเตนะสะเจนะสวัสดีหัวตุวขี้นังปุรานั้นวังนาเทีสัมภวังวิราจติดตจิตตายะติเกผวสมิงเตขินาพิชาอวิรุณิสันธานิปันติเทรายธาญมปฏิีโพยธรรมปีสังเขรัตนังปณี ตังเยเตนะสัจเจนะสวัต a ิหนตุยานิทัพพตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวันตริเขตตาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสวัตถิหตุยานิทัพพตานิสมาคตนิภูมมานิวายานิวันตริเขตาคตังธมม เทวมนุสปูชิตังธรรมังนมัสสามะสวัสดีหุนตุวญาณิธาภูตานิสัมมาคตานิพุมานิวายานิวันตาริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังฆังนมัสสามะสวัสดีหุนตุสักโรขวินิมุตโตสัพสันตาปวัชิตโตสัพเวรมติกันโตนิพุโตจั ตัวังพวาสาพิธิโยวิวาชานตุสาโรโฟวินาสตุมาเตยประวาตวันตรายอสุขีธิฆายุโกพวะพิวันทนสิริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโธรรมาวทานทีนอ,อายุวโนสุขังภาลัง สองอาทิตตกริยายสูตรเอวเมสตังเอกังสมยังภาควาขยายังวิหารตีขยาสีเสสัตทิงพิโุสหาเสนะตะตะโคภควาพิโคมันเตเสสะพังพีขเวทีตังจินจะพีขเวสะพังอทิตังจาคุงพีขเวทีตังรูปาทิตตังจาขุนญาณังอทิตังจาขุสัมผัสโสทิโต ยำไปทังจากโคสามพาสสปัจจยาอุปสติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตามเบียทิตังเจนะทิตังอาทิตังราคาขินาโทสักินาโมหขินาทิตังชาติยาชรามารณีนัสสเกหิปริเทเวหิตุเกหิโตมนาเซอุปายาเซอทิตันติวะทามิโสตังอทิตังสตตา อาทิตตสุตวิญญาณังอทิตังโสุตสัมภสุติโตยัมภิทังโสุตสัมภสัพจเยวิเศติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตามปีอาทิตตังเจนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณินาสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนาเสหิปายาเซอาทิตตันติวธามี ขานังอาทิตังขันธิตตัขานวิญญาณังอาทิตังขานสัมผัสโสอาทิโตยัมพิทังขานสัมผัสสปัจจะยาวปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมัสุขังวาตัมปิอติตังเกณฑิตตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโมหะขินาติตังชาติยาชรามรณินิสุเกหิปะริเทเวหิ ตุเกตุมนาเซอุปายาเซอทิตันติวทามีคิวหาทิตตาราสติตติคิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมปัสโซอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมพัสสัพปะจะยาปัจจติเวทายตังสุขัง วาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัมเิียติตังเกนาทิตังอาติตังราคะกินาโทศักขินาโมหักินาทิตังชาติยาชรามรณะสุเกหิปะริเทเวหิสุเกหิโตมนาเสหิอุปายาเสหิอาติตันติวธามิกายโยทิโตโพตปาติตากายยิญญาณังอทิตังกายยสัมภสโสทิโตยมพิตัง กายยสามพัสสะปัจะยาวปัจจติเวทายตังสุขังวาตุขังวาตัมเปียทิตังเกนะทิตังอะทิตังราคะขินาโทสะกินาโมอะขินาอะทิตังชาติยาชรามารณีนัสุเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนาเซหิอุปายาเซหิอทิตันเทวธามิมโนเิตโต ธรรมาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมภัสโสอทิโตยัมปิตังมโนสัมภัสะปัจจเย้าปัจจติเวทายังสุขังวาทุครังวาทุกขมะทุขังวาตามเปีอาทิตังเกณฑ์อาทิตังอาทิตังราคคินาโทสักคีนัโมหคีนัอาทิตังชาติยาชราเมรินัสุเกหิปุริเทเวหิทุเกหิโตมนะ เซหุปายาเซเหติตันติวัตามีวังปัสสะพิคเวสุตวาอริยสาวกชกุสมิงเปนิพินนาติรูเฟสุเปนิพินนติจักุวิญญาณิเป็นิพินนาติจักกุสัมภะเสเป็นิพินนาติยัมปิทังจักกุสัมภะสัพพะเจ้าปัจจิตเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวาต่สัมิงเป็นิพินนาติ ตัสมิงเปีนิพินทเตสเทสุเปียนิพินทเตโสตวิญญาณเปีนิพินทเตโสตสัมภะเสเปียนิพินทัติยัมพิทางโสตสัมภะสปจะเย้ปจจติเวทยยตังสุขักวาทุครังวาทุขมาสุครังวาตัสมิงเปียนิพินทัติคานสมิงเปนิพินทัติคันเทสุเปีนิพินทัติคานวิญญาณเปนิพินทัติคานสัมภะ เสปนิพนธ์นาฏยามพิทางคานาสัมภัสสัจพะเจ้าปัจติเวทยิตังคานวิญญาณนิพนิพนธ์นาฏยานาสัมภัสเสปนิพนธ์นาฏยามพิทางคานาสัมภัสสัจพะเจ้าปัจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาแต่สมิงเป็นนิพนธ์นาฏ ชิวหาเยปีนิพินทัติ๋ยรเสสเปนิพินทัติ๋ชิวหาวิญญาเนปีนิพินทัติ๋ชิวหาสัมผัสเสสเปนิพินทัติยยำพิทังชิวหาสัมผัสเสสสัมผัสปัจจะยาวปัดยำพิทังชิวหาสัมผัสสาปัจจะยาวปัดสติเวทชี้ตังสุขังวาทุขังวาทุกขมัสุขังวา ตาสมิงเปียนิพินนาติการยสมิงเปียนิพินนาติพุทธเพสุเปียนิพินนาติกายวิญญาณเปียนิพินนาติการยสัมผัสเสเปียนิพินนาติยำปิทางการยสัมผัสสัพพะเจยาวปัจจิติวทายตังสุขังวาตุขังวาอุทุขมาสุขังวาตาสมิงเปียนิพินนาติมัสมิงเปียนิพินนาติธรรมเมสุเปียนิพินนาติมนุวิญญาณเปีย นิพินทติมโนสัามภะเสพนิพินทติยามปิทามโนสัามภะสัพพะเจยาวปัจจิติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตัสมิงเปียนิพินทตเตียนิพินทางวิราชติวิราคาวิมูตติวิมูตัสมิงวิมูตามีติญาณังหูเตียจีน่าชาติวุสิตังพระมจริยังกตังกรณียังนาบรังอิทัตตาญาติปชานตาติติทัมโมโจาภคกวะ อาตมนาเตปิคูภะควาโตภาสิตังอภินันทุงมัสมินจาปนาวยยกรณสมิงพันยมานิตาสะปิคูสหัสะสะอนุปาทายะสะเวหิกิตานิวิมุตจิงสุติอนัตาราธนสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยํภควาพรณสียํวิหรติสิปตเนมีคทายะเอตถโคภควาปัญจวัคิเยติกู้อะมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจังภิกขเวอัตตาภวิสสนยิทังรูปังภาทายะสังวตเตยะละเพทัจจะรูปิเมเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมโหสิติยะสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตาสมา రూప ngân ภาทายะสังวตตินะจละปติรูป ेव เมรูปังโหตุเอ वमे รูปังมะโหสิเตเวทนานัตตาเวทนาจังอิทังภิกขเวอัตตาภเวสนยิตังเวทนาภาทายะสังวตัยยะระเพตะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังอีเวทนามาโหสิเตยะสมาจโคภิกขเว เวทนานาตาตาสมาเวทนาภาทายาสังวัตตินาจารพติเวทนาเยวเมเวทนาโหตุเยวเมเวทนามาโหสิตตสัญญานาตาสัญญาจาริทังพิกเวอัตาภวิสนาิทังสัญญาภาทายาสังวัตเตยละเพธาศะสัญญาเยวเมสัญญาโหตุเยวเมสัญญามาโหสิตต ยัสมาจัโคภิกขเวสัญญานาตาตัสมะสัญญาภาทายัสังวัตตินะจัลาภติสัญญาญาเยวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาโหสีติยสังขารานาตาสังขาราจามิทางภิกขเวอัตตาภวิสังสุนยิทางสังขาราภาทายัสังวัตเตยงนาเพทัสสังขารสุเอวังมีสังขารโหตุเอวังมี สังขารามาเหสุนติยะสมาจขโภภิกขเวสัญญาสเวสังขารานาตตาสมัสังขาราภาทายาสังวัตันตินาจลาภติสังขารสุเอวุเมสังขาราโหตุเอวุเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณันใจทางภิกขเวอตาภพี สานิยธรรมวิญญาณังภาทายะสังวัตเตยะลพตาจาวิญญาณิเอวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาหูสิทิยะสมาจะโคปิขวิวิญญาณังอนาตาตาสมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะ เพทะจะวิญญาณิเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสีติจะสมาจโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตาสมวิญญาณังอภาตายะสังวตตินะจะลัพภติวิญญาณิเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสีติ ตังกิมมัญยาาภิกเวรูปังนิจังวานิจังวาเตีนิจังพันเตยํมปนานิจังทุครังวาตังสุขังวาเตทุครังพันเตยํมปนานิจังทุครังวิปริณามะธรรมังกันลังนนตังสมนุปาสิตุงเอตังมะมเอโสหามัสเมโสเมตตาติโนเฮตังพันเตตังกิมมัญยาธาภิกเวเวทนานิจาวานิจาวาเตีนิจานเต ยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาเตีทุกคังพันเตยยมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังการลังนุตังสมุปปัสสิตุมเอตังมามาเอโสหามัสมีเอโสเมตตาธิโนเฮตังพันเตีตังกิงมันยถาภิฆเวสัญญานิจาวานิจาวาเตนิจาวพันเตยยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขัง วาติ ان, ان ي ي ان, ทุกคังพันตียัมปนานิจังทุกคังวิปปินามะตังมังกัลังมะตังสมนุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมตตาจิโนเอตังพันเตตังกิมันจะทาภิกเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกคังวาตังสุขังวาติทุกคังพันเตยัมปนานิจังทุกคัง วิปริณามธรรมังกันลังนนตังสัมโนปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสเอโสเมตติโนเหตังพันเตตังคิงมันยะสาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาเตี๋นิจังพันเตยมปานานิจังทุกครั้งวาตังวาเติยทุกครั้งพันเตยมปานานิจังทุกครั้งวิปรินามธรรมังกันลังนนตังสมโนปัสสิตุง E tang mama e so hama sami e so me atati no e tang pante. Tas sama ting hapi kawe yang kinji rupang ati tanah kata pacupan nang atatangwa. Pangitawa uralikangwa sukumangwa hinangwa. Panitangwa yanture santike wa sapang rupang ne tang mama. Ne so hama sami na สัมมปัญญาญาตัตถังยากาจิเวทนาทีตาณะขตปจุปันนาชะตาวาหิทธาวาโหราลิกาวาสุภุมาวาหินาวาปณีตาวายาตุเรสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมะสเมณเมโสตตาเตวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญาญาตัตถังยากาจิสัญญาทีตานะขตปจุปันา अचतवा भिनितवा ओराणिका वा सुखुमा वा हिनावा पनीता वा यथुरे संति केवा सภา संयाने तम्ममने सो हम समिनमे सो अता देव मे तं यथा पूतां सम्म पञ्ञाय तथा पम येके च संखरा ยาที่เอตุเรสันติเกวะสัพเพสังขารานิตังมะมะนีโสหะมัสสมินะเมโสตตาทีเอวะเมตังยถาภูตังสัมปัญญายะตถาภังยังกินจีวิญญาณังอตีตานะคตะปจจุปันังชะตังวาภิหิตถาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณีตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพัญญาณังเนตังมะมะนีโสหา มัสมินาเมสัพพตติเอวเมีตังยะถาภูตังสมปัญญายะตาตะพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกรูปสมิงปีนิพินนาติเวทนายะเปีนิพินนาติสันยายะเปีนิพินนาติสังขาริสุปีนิพินนาติวิญญาณสมิงปีนิพินนาตินิพินทางวิราชิ วิราคาวิโมจติวิโมตสัมิงวิโมตามิติยานังโหติกีนาชาติวสิตังภามจาริยังกตังกรณียังนาปรังอิสัตตาญาติปชานาติติตัมมโวจักภะขวาอัตตมนาปัญจวคิยาภิกขุภะขวโตภาสิตังอภินันทุงมัสมินจักภะนัวยะกรณัสมิงภัณยมานีปัญจวคิยานัง diiku na ngauppatanya asawe nyicita ni wimut j